สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็ FC ทุกๆท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้แม่หมูพาโชคก็ขอยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องแม่หมูพาโชคเด้อค่ะ ค่ะมื้อนี้แม่หมูก็สิพามาตามหาแนวทางเนาะค่ะ อยู่ที่วัดปู่หนองหารในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 64 เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วแม่หมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้แม่หมูได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปนำในเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำในเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆข่าวสารดังๆ จากทางช่องแม่หมูนะคะเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะว่างวดวันที่ 30 ธันวาคมนี้ปู่เพิ่นสิให้แนวทางเนาะค่ะ แนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เป็นโตไดเนาะค่ะค่ะ มาฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ครับปู
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบาดเวลาเราทำวัดนี่เพิ่นสิสอบมันนั่นเลย
ค่ะ
แต่ขนาดย่างมาเมื่อกี้ไปหากลับมามึงเน้นให้เลยสองคู่กูสิเบิ่งที่ว่ามันสิได้บ่งวดนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่อยู่บ้านนี่มื้อเช้าทำไม่ออกเต็มหมดแล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
นี่
งวดนี้บ่ปู
ครับ งวดนี้ล่ะ
ครับผม
ที่ย่างวิทย์ออกจากกันมาน่ะถอดหมวกออก มึงเน้นมึงเน้นเน้นเน้นโทษเด้อ
ค่ะ
เพิ่นออกอีเนาะ
ค่ะ
ครับผม
สำหรับเพิ่น สำหรับปู่เด้แต่ปู่นี่อย่าไปถือคำบอกของเพิ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะแม่นค่ะ
ผู้เฮามองบ่เห็นนำเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ปู่ก็บ่เห็นคันเพิ่นบ่บอก อีหยังก็คือกัน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นบอกว่าเน้นให้มันได้สองคู่กูเบิ่งมันที่งวดนี้มันสิได้บ่
ครับ
เพิ่นว่ายายหมู
ค่ะ ค่ะ
เน้นให้อยู่สองคู่
ค่ะ
เลขสองตัว แต่ว่ามันกันคันเฮาสวดไปเพิ่นนี่ฮ้องมึงเห็นบ่เห็นบ่อยู่ฝ่ามือ
ค่ะ
ฝ่ามือปู่ฤาษีเพิ่นหนึ่งมันสิอยู่จังซี่เห็นบ่
ค่ะ
คันนั่งกตมามันจะมีบาตรน้ำมนต์อยู่ข้างใน
ค่ะ
บาตรนี้ มันจะเป็นเลขห้าขีดเลขห้าตัวเดียว
ครับผม
ค่ะ
บาทนี้ เลขห้าแล้วบาทนี้มึงเห็นบ่อยู่หัว หัวนี่เป็นหยัง อันนี้ปู่เว้าตามปู่เพิ่นเว้าเนาะ
ค่ะ
เลขห้ามันตายตัวไว้แล้ว
ครับ
ค่ะ
บาดนี้มึงเห็นบ่อยู่หัวหัวมันเป็นหยังเพิ่นถามมาขึ้น
หัว หัวจะว่าเป็นหกบ่ค่ะ หัวห้าหัวหก
อันหกนั่นก็ถือ
ครับ
ค่ะ
เขาฮ้อนหัวขึ้นก็เป็นเก้า
อ่า
โอ้ค่ะอืม
แมน
หัวก็ที่หนึ่ง
ค่ะ
มันเพิ่นอยู่อาจจะบังเฮาแม่นบ่เลขหนึ่งแม่นบ่
ครับผม
บ้านนี้เพิ่นก็เลยบอกว่ามึงเห็นบ่เห็นบ่โอ้ ก็เลยมาตี บาดก็เลยมื้อนั้นเลยซี้ใส่ป้าตอนนั้นเขาได้ปันได้กับพี่น้องอยู่บ้านเขาเป็นครูบ้านบึงใต้
ค่ะ
ก็เลิกกันลูกสาวเขาใหญ่เรียนก็เลย เขาก็บ่ได้ขออันแบบว่าคล้ายว่าอันเขามานี่เฮาเนาะ
ครับ
เว้าตามตรงเนาะ
ค่ะ
เฮาซี้ให้เบิ่ง อาสี่เบิ่งนะสี่ใส่หัวมัน
สี่สี่หัวบ่ปู
นิ้วมือนี่เดียว
อ่านิ้วเดียวครับ
สิเป็นหยัง นี่สิตีว่างไหนเอา
6151เท่าแล้วค่ะ
โอ้ยว่า
ว่ามัน91บ่ หัวเก้าสี่นิ้วเดียวหนึ่ง
นิ้วเดียวแต่ขนาดบอกคันเด่นให้ปื้มมาพี่อาจารย์แต่งขันหาเด้อสิปาแป้งให้เห็นบ่
ครับ
ค่ะ
นะปาแป้งคันบ่ออกแป้งหาเพิ่นก็เด่นหาเฮาตัวนึง
ครับ
นั่นน่ะความหมาย อันนี้
แต่ว่า ปูหานี่อยู่มืออยู่แล้วมั้งครับ
หานี่ยื้อฝ่ามือเลยมันเขียน
ครับ
เป็นคือยังเฮาเอาไม้ขีดคือยังเฮาอัน
อืม
ยังสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยกระดานดำมาหน้า
ค่ะ
อันซ้อนนั่นน่ะขีดลงมาน่ะ
โอ้
ครับ
เป็นห้อยนั่นน่ะมึงเห็นบ่ฝ่ามือเพิ่นก็แบอยู่สิเนาะของปู่ฤาษีเนาะ
อืม อืมอืม ครับ
ค่ะ
มันก็เลยหาตายตัวอยู่ จังซั่น
ไอ้นี่เป็นความฝันบ่ปูหรือยัง
บอกความฝันอยู่ในห้อง
ความฝันในห้อง
บ่เฮานั่งแบบว่าเฮานั่งอยู่ฝ่ามือมันบัด
อ๋อ อ๋อ
ห้อยปู่มันมาขีดไว้นะ
ครับครับ
เห็นบ่อยู่ฝ่ามือปู่ฤาษีล่ะเห็นบ่เห็นบ่
อืม
มึงเหลียวไปมึงเห็นบ่
ครับ
นั่นน่ะเลข5เพิ่นว่า
ครับผม
บาดเพิ่นบอกจังซี่แล้วบาดเฮาสวดไปสวดไปมึงเห็นบ่มึงเห็นอีกบ่ มึงเห็นหัวปู่บ่อยู่หัวปู่นั่น หัวนี่คือแม่นหยัง
หัวกับหกบ่หกกับเก้าข้อเลขครับผม
เท่านั้นเท่านั้นล่ะ
ครับ
ที่ความหมายเพิ่นให้
อืม
ที่ว่าให้เฮาแบบว่าเมื่อกี้เพิ่นย่างมาเมื่อกี้ย่างมาฮอดกบคำเน้นให้เลย
อืม
สองคู่กูเบิ่งมันที่มันสิได้บ่ <laughs> สำหรับ
โอ้ สาธุค่ะ
ครับ
แต่อยู่บ้านถามมื้อเช้าเต็มหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับปู และปูตีเป็นตัวใดล่ะครับปู
หัวก็หัวนี่หกมันบ่
ครับผม
หัวหก หัวหันหัวขึ้นก็เป็นเก้า
ครับ อืม
แต่เพิ่นว่ามื้อคืนบึ้น บึ้นบึ้นมาความรถคันนั้นนะประกาศมาสิเขียน
เอาให้ปูเขียนให้ อันนี้ปู
ต้องเบิ่ง
เดี๋ยวเธอนอกหน่อย กูให้จมมันนะ
ค่ะ
จะหาซื้อบ่ได้บ่ปู
อยู่นี่เต็มแล้ว
เต็มแล้วโอ
เต็มแตะมือปล่อย
้ครับผม
เต็มบอกงวดนั้นบอกว่านั่งนับบอลเนาะ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
งวด 53
ครับงวดที่แล้วได้ตัวใดครับปู
ค่ะ
วันที่แล้ว753 953
753 953
จ้ะ
ไปนั่งหานั่งนับบ่เลยบอกว่านั่ง
โอ้ครับผม
นั่งเดียวบอกขายฮอนให้หน้าสมัยเจ้าตอนเป็นที่แรก น้องสาวน้องฮักนี่มีหน้าอันมีให้28ไร่ มึงบ่ขายให้มึงเด้อนั่นเลขออก82
ค่ะ
ครับ
บานงวดนั้นน่ะไปขายบอกไปขายอีกทุ่มขายให้ทุ่มเลยบาน
อืม
ขายได้เท่าใดมึงซื้อขายได้เท่าใดก็สั่ง300,000 400,000มึงไปซื้อเบิดเลยเอารวยแต่เดียวเลย
ค่ะ
เลขออกมาตรงเปี้ย
ครับ
เวลามันไหนมันได้ 80,000ถวาย40,000
อืม ครับปู
แต่เดี๋ยวนี้เขามันอยู่ไกลกันเนาะผู้เขาอยู่บ้านเราพวกใส่เขาบ่มาหาเดี๋ยวนี้เขาเอาผัวแล้ว ถือคันเขียนถึงนี่เพิ่นสิบอกถึงแล้วเลข
ค่ะโอ้
ครับ
แต่ว่างวดที่มาเพิ่นยังมี3ตัวหรือยัง2ตัว คันตัวนี้สิเป็นแบบนี้เด้อปู่สิบอก
ค่ะ
อันที่บืนๆเนี่ยถ้ามันสำหรับรถเนาะ
ค่ะ
ครับ
เฮาหันหัวกับตัวเดียวกันล่ะ
คันสิถูกนี่เพิ่นว่าคือถูกเลยมันบ่ปู
ถือคันว่าถือก็คือถือแต่ว่าเฮาสิซื้อได้บ่
อืม ครับผม
อยู่นี่เต็มหมดแล้ว
ค่ะ
อันตัวนี้ก็หันหัวลงมาแบบนี้
โอ้ แม่หมูสิได้โชคบ่เนาะค่ะนี่เนาะ
อ่า
เนี่ย
ค่ะที่ว่าเต็มเนาะ
อยู่นี่เต็ม
ค่ะ
อันนี้ตีสำหรับผู้ตีให้เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้มันตัวเดียวกันแม่นบ่
ค่ะ
ตัวนี้กับตัวนี้ก็ตัวเดียวกัน
ค่ะ
เพิ่นว่าให้ตามที่จริงเพิ่นบอกให้2คู่นี่เด้
ค่ะสองคู่เลยค่ะโอ้สอง
เนี่ย
ครับ
คู่นี่
อันนี้ปูตีหันหัวก็ลง
โอ้เป็นตัวรอง
อันนี้ ตัวนี้ส้มนี่ล่องเพิ่นว่าบึนบึนบึนเพื่อหมายเลขรถทะเบียนเขาลงตัวนี้
โอ้ค่ะ
มันก็ตรงกันกับตัวนี้
แต่ว่า
ค่ะ
ปูนี่มั่นใจ91กับ95นี่เนาะปูเนาะ
ที่แล้วของปู่
ครับผม
เพิ่นว่าเตรียมตอนนับรถเงินมาถึงแล้วเลข
ค่ะ
ครับ
อะการเขียนถึงเพิ่นบอกกันเด้อันเขียนบ่ถึงนี่ใช่ป
ค่ะ
อ่า
ูอยู่ในหัว
แต่ว่า 65กับ61นี่
อืม
ตัวรอง
ตัวรองเนาะปู คือว่า6กับ9นี่ปูว่าตัวเดียวกัน
อืมเนาะค่ะ
มันเป็นจังซี่
ครับปู95นี่ก็จะหาซื้อยากคือปูวายอยู่ครับผม
ขนาดในกรุงเทพลูกชายซื้อลอตเตอรี่ให้บ่ได้
ค่ะ
ครับ
ได้891ใบเดียว
ค่ะ
อืม
เลข3ตัว
ครับปู
อืม
นั่นล่ะเพิ่นให้เพิ่นว่าบ่ต้องให้3ตัวเพิ่นบอกเลย
อืม ครับ
ตามที่จริงเพิ่นเน้น2คู่พี่เด้
ค่ะ
อันนั้นเลยเขียนตัวกันให้ซื่อ
ค่ะ
ครับปู91 95นี่เน้นๆเลยมันบ่ปู
เน้นเลย
ครับผม
มันที่แม่นตัวไหนให้ล่ะ
กลับไปน้ำบ่ครับผม
ครับ
กลับไปน้ำเนาะครับเนาะ
เคยถึงหลายอย่างเลยโอ้มันเฮ็ด
อืม ครับ
ค่ะ
ถึงแล้วมึงถึงแล้วเลขออกมาเลขออกตัวกลับเนาะ
โอ้ค่ะ
ปูตัวกันนี่65นี่ก็ หายากเลยที่ปูครับ
เนี่ย
เป็นเลขพศเนาะค่ะ
เป็นเลขปีพศปีเลขพศใหม่ครับผม
แต่พอเพิ่นปู่นี่ปู่พระองค์เพิ่นนี่เพิ่นมักพี่แล้ว
ค่ะ
เพิ่นว่านี่สองคู่นี้อันนั้นตีให้ฟังให้หันหัวให้ฟังซื่อเด้
ครับผม
คือว่าบ่หันน่ะกำ8นี่มันบ่8 2ตัวแดงคือครึ่งใส่มือกำ8นี่8 2ตัวนี่มันเป็นเลข3
อืม
แม่นค่ะเพราะว่านั่นเนี่ยจึ๊บจึ๊บมานี่ก็จึ๊บจึ๊บมานี่แม่นอยู่ค่ะแปดอันสามหันหน้าใส่กันก็เป็นแปด
อืม
ก็ยังให้8 เนาะเลขล่างเนาะให้ต้อง8เลข 8นี่ลอยมาแดงจึ้งครึ่งกำใส่มือน่ะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ
แล้วมาตีกัน8 2บ่ได้ว่าก็ 8 9บ่ไปอยู่
ค่ะ
95นี่ก็
เน้นให้เลย9 5 9อัน 9 9 9 หนึ่ง
95 นี่ก็เต็มสุงวดปู แต่ว่าปูมัก91กับ95เนาะปู อืมเอาครับ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังปู่เพิ่นเว้าสู่ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่หมูก็สิได้มาสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 64 เนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็เน้นให้ที่ 91 กับ 95 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ กลับตัวด้วยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัวรองก็มี 65 61 เนาะค่ะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมรับชมเบิ่ง พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็แบ่งปันตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทางคือกันค่ะ ค่ะ สำหรับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดได้เนาะค่ะท่านผู้ชม บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้คงสิมีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามรับชมคลิปแม่หมูแล้ว แม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆเด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเนาะค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะ ถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันที่ 30 ธันวาคม 64 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ